มื้อนี้พามาเบิ่งการจี่ข้าวจี่เนาะค่ะเนาะ ใกล้สิฮอดบุญข้าวจี่ของเราแล้ว ประเพณีชาวอีสานของเรา
เบิ่งเจ้าของใส่วิจารณญาณของเจ้าของแล้ว
อ่า ก็เลย อ่า เด็กน้อยก็เลยซ้อมจี่ข้าวจี่นะคะ
อืม สิเซากี่ดอก
จี่ข้าวจี่นี่ต้อง ต้องใจเย็นเย็นนะคะ
อืม
ไฟอ่อนอ่อน
<laughs> เจ็บมาเขียน
อ่า จั่งสิ จั่งสิงามคือผู้จี่ เออ ใจเย็นเย็นนะคะ อ่า ใส่ไข่ด้วยทาไข่เหลืองสวยงามนะคะ
ถ้าใจเย็นก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใจร้อนก็จะเหมือนอันนั้น เบิ่งอันใจร้อนกับนางอ้อมเห็นบ่ติ
อืม อ่า แล้วเราจี่สองเตาเนาะค่ะมื้อนี้ จี่สองเตา อืม เตานั้นก็มี อ่า มีสองเตา อ่า มีถ้วยไข่นำนะคะ อ่า อันนี้เป็นปั้นเป็นก้อนกลมกลม อันนั้นก็ปั้นเป็นก้อนแบนๆเนาะค่ะเนาะ จี่เป็นสองเตา อืม มื้อนี้ผู้จี่ข้าวก็เป็นนักเรียน ม.ใดลูก ม.สองนะคะ เคยจี่บ่อยู่บ้าน เคยจี่บ่ลูก เคย เคยมีประสบการณ์มาหมดแล้วนะคะ อ่า เด็กๆที่ทางภาคอีสานของเรานี่ จี่ข้าวจี่เป็นเบิดซุคน แม่นบ่ลูก เคยกินบ่บ้านเคยจี่แล้ว อ่า กิน รู้จักข้าวจี่เบิดซุคนเนาะค่ะเนาะ อืม ผู้ใดบ่จักข้าวจี่แสดงว่าบ่แม่นคนอีสาน อ่า
คำว่าข้าวจี่ก็คือการนำข้าวเหนียวมาย่าง
เออ อ่ะ นำข้าวเหนียวมาย่างใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว
จ้ะ
มาปั้นนะคะ ปั้นให้ติดกัน โรยเกลือสักหน่อยนึง
ไป
แล้วก็เตรียมไข่
แต่วันนี้เรา
ปรุงไข่มาด้วย
ข้างในเนี่ยมันจะเป็นน้ำอ้อยนะคะเป็นสีค่ะ
อ๋อ มีมีใส่น้ำอ้อยด้วย
จ้ะอ่ะไปย่าง
เป็นการกี่ข้าวแบบโบราณนะคะ มีน้ำอ้อยใส่ รสชาติก็จะหวานออกมาจากข้างในนะคะ เออ กี่ไปเรื่อยๆ ให้มันได้เยอะๆนะคะ
แล้วน้ำจิ้มที่กำลังทาทาอยู่นั่นก็เป็น
อ่า
ไข่ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ
อันนี้ไข่ ไข่
รสชาติมันจะหวาน
ในถ้วยนี้ก็จะเป็น มีน้ำตาล มีเกลือด้วย
เกลือ
หวานหวานมันมันหอมหอมๆนะคะรสชาติ
หวานหวานนัวนัว
ใส่น้ำอ้อยนำตัว
นัวๆสักหน่อยนึง เออ อ่า แพนด้า แพนด้ายกถาดมาโชว์หน่อยแพนด้า
ได้ โอ้ยคันโซ่แล้วก็สิกินเลยครับบัดนี้
สวยงามตามท้องเรื่อง
คันโซ่แล้วก็สิกินเลย
สวยน่ากินมากๆเลยค่ะ สวยสวย